ฟาร์มหมูธรรมดาแห่งนี้กำลังฝังวิญญาณของผู้หญิงหลายสิบคนเอาไว้ ผู้ชายที่ถูกเรียกว่าคนซื่อตรงนั้น แท้จริงแล้วเป็นปีศาจร้ายชัดๆ เขาเป็นคนที่ชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคนาดา โรเบิร์ตพิกตัน มีคดีที่รุนแรงมากเกิดขึ้นในแคนาดา คดีนี้กินเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี และมีผู้เสียหายมากกว่า หกสิบ คน หลังจากที่คดีนี้ถูกเปิดเผย คดีนี้ก็กลายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคนาดา เนื่องจากมีเหยื่อจำนวนมาก และมีลักษณะที่เลวร้ายที่สุดในโลก ฟาร์มหมูที่นักฆ่าโรเบิร์ตพิกตันใช้ทำลายหลักฐานนั้น ก็กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แคนาดา แล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แวนคูเวอร์ตั้งอยู่มุมตะวันตกเฉียงใต้ของแคนาดา และใกล้กับสหรัฐอเมริกามาก อีสต์แวนคูเวอร์เคยเป็นพื้นที่ที่ยากจนและวุ่นวายที่สุดในแคนาดา ในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่นี่ถูกจัดว่าเป็นสวรรค์ของคนชั่วร้าย พอตกกลางคืน สาวสวยจำนวนมากจะแต่งตัวยั่วยวน และเริ่มเดินเตร่ไปตามถนน เพื่อเรียกแขกมาซื้อบริการ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โรเบิร์ต พิกตัน เกิดที่พอร์ตโคควิตแลม ทางตะวันออกของแวนคูเวอร์ เขาเกิดมาพร้อมกับเนื้อที่ไม่มีวันกินหมด เพราะครอบครัวของเขาทำฟาร์มหมูมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ถึงแม้ว่าครอบครัวของโรเบิร์ต พิกตันจะมีฐานะที่ร่ำรวยมากก็ตาม แต่โรเบิร์ตกลับใช้ชีวิตไม่ค่อยสุขสบายมากนะเพราะชีวิตของเขาหมุนรอบตัวหมูอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่โรเบิร์ต พิกตันและเดวิดน้องชายของเขาจำความได้ คุณแม่จะสั่งให้พวกเขาทำงานในฟาร์มของครอบครัว อันที่จริง พวกเขายังมีพี่สาวที่ชื่อว่าลินดาอีกคนหนึ่ง แต่พ่อและแม่มีความคิดที่ว่าไม่สมควรให้เด็กผู้หญิงมาเลี้ยงหมู เลยส่งลินดาไปอาศัยอยู่กับญาติ ต่อมาเมื่อพวกเขาไปโรงเรียน สองพี่น้องจึงได้ฉายาใหม่ว่าเจ้าหมูตัวเหม็น ฉายาใหม่เกิดจากสุขอนามัยส่วนตัวที่ย่ำแย่ของสองพี่น้อง ดังนั้นเขาและน้องชายจึงมักไปโรงเรียนด้วยเสื้อผ้าสกปรก เนื้อตัวมีกลิ่นอาหารหมูและมูลหมู ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากนั่งกับพวกเขา เมื่อโรเบิร์ตอายุได้ สิบเอ็ด ปี เขาก็ซื้อลูกวัวด้วยเงินออมของตัวเอง เขารักวัวตัวนี้มาก เลี้ยงมันเหมือนสัตว์เลี้ยงของตัวเอง แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อเขากลับจากโรงเรียน เขาพบว่าลูกวัวของเขาถูกพ่อและแม่จับทำอาหารเสียแล้ว เขาเสียใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โรเบิร์ตในวัย สิบสี่ ปี ได้ทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ ในเมื่อเพื่อนร่วมห้องไม่ชอบฉัน ฉันก็ไม่เรียนหนังสือเลยดีกว่า ซึ่งพ่อและแม่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจแต่อย่างใดสำหรับเรื่องนี้ ดังนั้นโรเบิร์ตวัย สิบสี่ ปี จึงกลายเป็นคนขายเนื้อในฟาร์มอย่างเป็นทางการ นับแต่นั้นมา โรเบิร์ตก็ได้ทุ่มเทกับงานในฟาร์มอย่างเต็มที่ ภายใต้การควบคุมของแม่ เขาทำงานหนักทุกๆวัน หมูที่เขาให้อาหารมีลักษณะพิเศษเฉพาะ นั่นก็คือไม่ตื่นกลัวคน บางครั้งมันก็วิ่งไล่ตามคน คนที่เคยไปบ้านของเขา รู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ฟาร์มหมูของโรเบิร์ตใหญ่มาก เขาจะยุ่งมากในช่วงกลางวัน แต่เขาก็รักในงานนี้เช่นกัน แต่ทว่า สิ่งที่โรเบิร์ตชอบมากที่สุดก็คือตอนกลางคืน เพราะการอยู่ในเมืองตอนกลางคืนนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนุกมาก ย่านโคมแดงในอีสต์แวนคูเวอร์ มีเหล่าบรรดาผู้หญิงที่แต่งตัวจัดจ้านมากมาย พวกเธอโชว์ด้านที่สวยที่สุดให้แขกเห็น ต้องการให้แขกเหล่านั้นให้เงินทิปเพิ่มขึ้นสำหรับบริการบางอย่าง โรเบิร์ตชอบผู้หญิงพวกนี้มาก เขาจะมาที่นี่บ่อยๆ เขามักจะพาผู้หญิงเหล่านี้ไปที่ฟาร์มหมูของเขา แม้ว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะไม่อยากมากับเขาก็ตาม แต่ทว่า เขาให้เงินแก่ผู้หญิงพวกนั้นค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งผู้หญิงบางคนมีความกล้าและอยากได้เงินมากยิ่งขึ้น จึงตามโรเบิร์ตกลับบ้านไป อย่างไรก็ตาม ขอเพียงผู้หญิงพวกนั้นกลับมาบ้านกับโรเบิร์ต ทุกคนแทบจะไม่มีโอกาสหลบหนีไปได้เลย เพราะว่าโรเบิร์ตไม่เพียงแต่ไม่ให้เงินแก่พวกเธอ ยังทำให้พวกเธอหายไปจากโลกนี้ไปตลอดกาลอีกด้วย พอโรเบิร์ตเป็นเจ้าของฟาร์มหมู ในโรงงานมีเนื้อหมูเป็นจำนวนมากที่ต้องขายและแปรรูปทุกวัน ดังนั้นจึงไม่มีใครสงสัยในตัวเขา ดังนั้นตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โรเบิร์ตก็ได้ก่ออาชญากรรมขึ้น และรอจนถึงเวลาที่โรเบิร์ตได้รับการตัดสิน ก็มีระยะเวลามากกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว ขณะที่โรเบิร์ตทำฟาร์มหมูกับพ่อแม่ของเขา เขาเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายมาก เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในฟาร์มหมูของตัวเอง คนที่รู้จักกับโรเบิร์ตต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาซื่อสัตย์และพูดไม่ค่อยเก่ง เมื่อโรเบิร์ตอายุได้ สามสิบ ปี พ่อแม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตไปทีละคน เมื่อไม่มีพ่อแม่อยู่แล้ว โรเบิร์ตก็รู้สึกลำบากใจมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่ไม่มีอะไรทำ เขาจึงคิดที่จะออกไปเที่ยวเล่นในเมืองสักหน่อย แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เขาพบว่ามีผู้หญิงที่แต่งตัวสวยและมีสไตล์มากมายอยู่ในเมือง ซึ่งเพียงแค่เขาให้เงินแก่พวกเธอ ก็สามารถสั่งให้พวกเธอทำอะไรก็ได้ ตามที่ใจเขาต้องการ ผู้หญิงบางคนไม่ได้รังเกียจที่เขาเลี้ยงหมู พวกเธอรู้สึกว่ามันแปลกมาก ดังนั้นโรเบิร์ตจึงเข้ามาในเมืองทุกคืน เพื่อใช้บริการพวกเธอเหล่านี้ ตอนแรกเขาก็ทำตามกฎดี เที่ยวเล่นในเมืองเสร็จแล้ว ก็จะกลับเข้าบ้านของตัวเอง แต่ว่าหลังจากเวลาผ่านไป เขาก็เกิดความคิดที่อุกอาจขึ้นมาว่า เขาจะขอให้ผู้หญิงเหล่านั้นตามเขากลับไปที่ฟาร์มหมู เขาจะให้เงินแก่พวกเธอมากขึ้น ขอแค่ให้เงินมากขึ้น ก็จะมีคนตามเขามาอย่างแน่นอน และเขาได้พบว่าผู้หญิงเหล่านั้นมีความลับที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พวกเธอจะไม่บอกชื่อจริงให้กับใครๆ ถึงขั้นว่าไม่มีใครรู้ชื่อจริงของพวกเธอเลยด้วยซ้ำ และไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอมาจากไหน เพราะคนที่ทำงานแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องดีงามสักเท่าไหร่สำหรับโรเบิร์ตแล้ว มันมีประโยชน์มากสำหรับการก่อเหตุ ดังนั้นเขาจึงเริ่มแผนการหลอกล่อผู้หญิงเหล่านั้นทำให้เธอยอมกลับไปกับเขา ไม่นานนัก ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ารีเบคก้า เธอได้ตามโรเบิร์ตกลับมา คืนหนึ่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม รีเบคก้าในวัย ยี่สิบสาม ปี เธอได้ตามโรเบิร์ตกลับมาบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าในคืนนั้นรีเบคก้าต้องเจอกับอะไรบ้าง คนที่รู้จักกับรีเบคก้า รู้เพียงว่าตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครพบเห็นรีเบคก้าอีกเลย ทุกคนคาดเดาว่า บางทีเธออาจจะกลับบ้านไปแล้วก็ได้ ต่อมามีคนโทรแจ้งตำรวจเรื่องการหายตัวไปของรีเบคก้า แต่ทว่าตำรวจไม่มีเบาะแสใดๆเลย เพราะพวกเขาไม่รู้ชื่อจริงของรีเบคก้า และไม่รู้ว่าเธอมาจากไหนด้วย หรือบางทีเธออาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่น และทำอาชีพนี้ต่อไปก็ได้ ในปีเดียวกันนั้น เชอร์รี่วัย สี่สิบสาม ปีก็ได้หายตัวไปเช่นกัน คนที่ทำอาชีพแบบเดียวกับพวกเธอนั้น มีการย้ายที่อยู่ตลอดเวลา และเป็นกลุ่มคนที่มีขนาดใหญ่มาก หากหายไปคนหรือสองคน ก็คงไม่มีใครสังเกตเห็นได้ ในอีสต์แวนคูเวอร์ในขณะนั้น มีคำกล่าวสุดฮิตที่ว่า ในพื้นที่มีฆาตกรโรคจิตอยู่หนึ่งคน เขาจะคอยมองหาหญิงขายบริการโดยเฉพาะ แต่ตำรวจแคนาดากลับไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวนี้ พวกเขากล่าวว่า ผู้สูญหายส่วนใหญ่ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อหาเลี้ยงชีพ อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะการใช้ยาต้องห้ามเกินขนาด จึงทำให้เสียชีวิตไปเอง และฆาตกรโรคจิตที่โจษจันกันอยู่นั้นไม่มีอยู่จริง ทุกปีจะมีข่าวการหายสาบสูญของสาวขายบริการเหล่านี้อยู่เป็นประจำ และจะมีคนไปแจ้งความอยู่เสมอ แต่ทว่าสุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมาเลย เมื่อเวลาเดินมาถึงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีการนำเสนอบทสรุปที่น่ากลัวออกมา ตำรวจค้นพบสาเหตุการหายตัวไปของหญิงสาวขายบริการเหล่านั้น และมีจำนวนมากจนน่าตกใจ หลังจากที่พวกเธอได้หายตัวไป ก็ไม่มีใครพบเห็นพวกเธออีกเลย และครอบครัวของพวกเธอก็เริ่มโทรแจ้งความกับตำรวจ หลังจากที่ตำรวจรวบรวมข้อมูลพบว่า บางคนหายไปหลายสิบปี บางคนก็หายไป สองถึงสาม ปีแล้ว และพวกเธอหายตัวไปได้อย่างไร ใครเป็นคนทำลายพวกเธอกันแน่ทำไมเลือกเฉพาะผู้หญิงขายบริการด้วย และสถานที่เกิดเหตุต่างไปอยู่ในอีสต์แวนคูเวอร์ทั้งหมด หรือว่าพวกเธอถูกทำร้ายโดยฆาตกรคนเดียวกันอย่างนั้นหรอ ถึงแม้จะไม่พบเบาะแสใดๆ แต่ตำรวจก็ได้ตั้งทีมสืบสวนเฉพาะขึ้นมา ในสายตาของตำรวจ คนขายบริการเหล่านั้นก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เช่นกัน ตำรวจจึงยังคงเชื่อว่า ผู้สูญหายบางส่วนอาจย้ายถิ่นฐานไปทำธุรกิจที่อื่นแล้ว ดังนั้นทีมสืบสวนจึงถูกยุบหลังจากการสอบสวนมาสองปี ครอบครัวของผู้สูญหายรู้สึกไม่พอใจกับผลลัพธ์นี้ แต่ก็ไม่มีวิธีอื่นใด จึงทำได้เพียงแค่จัดให้มีการเดินไว้อาลัยประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงบุคคลที่สูญหายเหล่านั้น ซึ่งพฤติกรรมนี้สร้างแรงกดดันให้กับตำรวจเป็นอย่างมาก พวกเขาจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างเสียแล้ว พวกเขาเริ่มจับจ้องไปที่กลุ่มหญิงสาวขายบริการเหล่านั้น ดูว่าใครจะเป็นผู้ต้องสงสัย พวกเขาพบชายคนหนึ่ง ชื่อว่ามิคาเอล เขามักจะทำท่าทางที่หยาบคายกับผู้หญิง และมักกวักมือเรียกผู้หญิงขายบริการตามท้องถนน หรือว่าจะเป็นเขา ตำรวจทำการจับกุมตัวเขาเพื่อสอบปากคำ แต่สุดท้ายก็ต้องถูกคัดออกไป จากการสอบสวนพบว่า เขามักจะทำการทุบตีผู้หญิงหลังจากดื่มจนเมาแล้ว ฟาร์มหมูธรรมดาแห่งนี้กำลังฝังวิญญาณของผู้หญิงหลายสิบคนเอาไว้ ผู้ชายที่ถูกเรียกว่าคนซื่อตรงนั้น แท้จริงแล้วเป็นปีศาจร้ายชัดๆ เขาเป็นคนที่ชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคนาดา โรเบิร์ตพิกตัน มีคดีที่รุนแรงมากเกิดขึ้นในแคนาดา คดีนี้กินเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี และมีผู้เสียหายมากกว่า หกสิบ คน หลังจากที่คดีนี้ถูกเปิดเผย คดีนี้ก็กลายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคนาดา เนื่องจากมีเหยื่อจำนวนมาก และมีลักษณะที่เลวร้ายที่สุดในโลก ฟาร์มหมูที่นักฆ่าโรเบิร์ตพิกตันใช้ทำลายหลักฐานนั้น ก็กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แคนาดา แล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แวนคูเวอร์ตั้งอยู่มุมตะวันตกเฉียงใต้ของแคนาดา และใกล้กับสหรัฐอเมริกามาก อีสต์แวนคูเวอร์เคยเป็นพื้นที่ที่ยากจนและวุ่นวายที่สุดในแคนาดา ในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่นี่ถูกจัดว่าเป็นสวรรค์ของคนชั่วร้าย พอตกกลางคืน สาวสวยจำนวนมากจะแต่งตัวยั่วยวน และเริ่มเดินเตร่ไปตามถนน เพื่อเรียกแขกมาซื้อบริการ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า โรเบิร์ต พิกตัน เกิดที่พอร์ตโคควิตแลม ทางตะวันออกของแวนคูเวอร์ เขาเกิดมาพร้อมกับเนื้อที่ไม่มีวันกินหมด เพราะครอบครัวของเขาทำฟาร์มหมูมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ถึงแม้ว่าครอบครัวของโรเบิร์ต พิกตันจะมีฐานะที่ร่ำรวยมากก็ตาม แต่โรเบิร์ตกลับใช้ชีวิตไม่ค่อยสุขสบายมากนะเพราะชีวิตของเขาหมุนรอบตัวหมูอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่โรเบิร์ต พิกตันและเดวิดน้องชายของเขาจำความได้ คุณแม่จะสั่งให้พวกเขาทำงานในฟาร์มของครอบครัว อันที่จริง พวกเขายังมีพี่สาวที่ชื่อว่าลินดาอีกคนหนึ่ง แต่พ่อและแม่มีความคิดที่ว่าไม่สมควรให้เด็กผู้หญิงมาเลี้ยงหมู เลยส่งลินดาไปอาศัยอยู่กับญาติ ต่อมาเมื่อพวกเขาไปโรงเรียน สองพี่น้องจึงได้ฉายาใหม่ว่าเจ้าหมูตัวเหม็น ฉายาใหม่เกิดจากสุขอนามัยส่วนตัวที่ย่ำแย่ของสองพี่น้อง ดังนั้นเขาและน้องชายจึงมักไปโรงเรียนด้วยเสื้อผ้าสกปรก เนื้อตัวมีกลิ่นอาหารหมูและมูลหมู ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากนั่งกับพวกเขา เมื่อโรเบิร์ตอายุได้ สิบเอ็ด ปี เขาก็ซื้อลูกวัวด้วยเงินออมของตัวเอง เขารักวัวตัวนี้มาก เลี้ยงมันเหมือนสัตว์เลี้ยงของตัวเอง แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อเขากลับจากโรงเรียน เขาพบว่าลูกวัวของเขาถูกพ่อและแม่จับทำอาหารเสียแล้ว เขาเสียใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โรเบิร์ตในวัย สิบสี่ ปี ได้ทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ ในเมื่อเพื่อนร่วมห้องไม่ชอบฉัน ฉันก็ไม่เรียนหนังสือเลยดีกว่า ซึ่งพ่อและแม่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจแต่อย่างใดสำหรับเรื่องนี้ ดังนั้นโรเบิร์ตวัย สิบสี่ ปี จึงกลายเป็นคนขายเนื้อในฟาร์มอย่างเป็นทางการ นับแต่นั้นมา โรเบิร์ตก็ได้ทุ่มเทกับงานในฟาร์มอย่างเต็มที่ ภายใต้การควบคุมของแม่ เขาทำงานหนักทุกๆวัน หมูที่เขาให้อาหารมีลักษณะพิเศษเฉพาะ นั่นก็คือไม่ตื่นกลัวคน บางครั้งมันก็วิ่งไล่ตามคน คนที่เคยไปบ้านของเขา รู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ฟาร์มหมูของโรเบิร์ตใหญ่มาก เขาจะยุ่งมากในช่วงกลางวัน แต่เขาก็รักในงานนี้เช่นกัน แต่ทว่า สิ่งที่โรเบิร์ตชอบมากที่สุดก็คือตอนกลางคืน เพราะการอยู่ในเมืองตอนกลางคืนนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนุกมาก ย่านโคมแดงในอีสต์แวนคูเวอร์ มีเหล่าบรรดาผู้หญิงที่แต่งตัวจัดจ้านมากมาย พวกเธอโชว์ด้านที่สวยที่สุดให้แขกเห็น ต้องการให้แขกเหล่านั้นให้เงินทิปเพิ่มขึ้นสำหรับบริการบางอย่าง โรเบิร์ตชอบผู้หญิงพวกนี้มาก เขาจะมาที่นี่บ่อยๆ เขามักจะพาผู้หญิงเหล่านี้ไปที่ฟาร์มหมูของเขา แม้ว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะไม่อยากมากับเขาก็ตาม แต่ทว่า เขาให้เงินแก่ผู้หญิงพวกนั้นค่อนข้างมากเลยทีเดียว ซึ่งผู้หญิงบางคนมีความกล้า และอยากได้เงินมากยิ่งขึ้น จึงตามโรเบิร์ตกลับบ้านไป อย่างไรก็ตาม ขอเพียงผู้หญิงพวกนั้นกลับมาบ้านกับโรเบิร์ต ทุกคนแทบจะไม่มีโอกาสหลบหนีไปได้เลย เพราะว่าโรเบิร์ตไม่เพียงแต่ไม่ให้เงินแก่พวกเธอ ยังทำให้พวกเธอหายไปจากโลกนี้ไปตลอดกาลอีกด้วย พอโรเบิร์ตเป็นเจ้าของฟาร์มหมู ในโรงงานมีเนื้อหมูเป็นจำนวนมากที่ต้องขายและแปรรูปทุกวัน ดังนั้นจึงไม่มีใครสงสัยในตัวเขา ดังนั้นตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โรเบิร์ตก็ได้ก่ออาชญากรรมขึ้น และรอจนถึงเวลาที่โรเบิร์ตได้รับการตัดสิน ก็มีระยะเวลามากกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว ขณะที่โรเบิร์ตทำฟาร์มหมูกับพ่อแม่ของเขา เขาเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายมาก เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในฟาร์มหมูของตัวเอง คนที่รู้จักกับโรเบิร์ตต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาซื่อสัตย์และพูดไม่ค่อยเก่ง เมื่อโรเบิร์ตอายุได้ สามสิบ ปี พ่อแม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตไปทีละคน เมื่อไม่มีพ่อแม่อยู่แล้ว โรเบิร์ตก็รู้สึกลำบากใจมาก โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่ไม่มีอะไรทำ เขาจึงคิดที่จะออกไปเที่ยวเล่นในเมืองสักหน่อย แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เขาพบว่ามีผู้หญิงที่แต่งตัวสวยและมีสไตล์มากมายอยู่ในเมือง ซึ่งเพียงแค่เขาให้เงินแก่พวกเธอ ก็สามารถสั่งให้พวกเธอทำอะไรก็ได้ ตามที่ใจเขาต้องการ ผู้หญิงบางคนไม่ได้รังเกียจที่เขาเลี้ยงหมู พวกเธอรู้สึกว่ามันแปลกมาก ดังนั้นโรเบิร์ตจึงเข้ามาในเมืองทุกคืน เพื่อใช้บริการพวกเธอเหล่านี้ ตอนแรกเขาก็ทำตามกฎดี เที่ยวเล่นในเมืองเสร็จแล้ว ก็จะกลับเข้าบ้านของตัวเอง แต่ว่าหลังจากเวลาผ่านไป เขาก็เกิดความคิดที่อุกอาจขึ้นมาว่า เขาจะขอให้ผู้หญิงเหล่านั้นตามเขากลับไปที่ฟาร์มหมู เขาจะให้เงินแก่พวกเธอมากขึ้น ขอแค่ให้เงินมากขึ้น ก็จะมีคนตามเขามาอย่างแน่นอน และเขาได้พบว่าผู้หญิงเหล่านั้นมีความลับที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พวกเธอจะไม่บอกชื่อจริงให้กับใครๆ ถึงขั้นว่าไม่มีใครรู้ชื่อจริงของพวกเธอเลยด้วยซ้ำ และไม่มีใครรู้ว่าพวกเธอมาจากไหน เพราะคนที่ทำงานแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีงามสักเท่าไหร่ สำหรับโรเบิร์ตแล้ว มันมีประโยชน์มากสำหรับการก่อเหตุ ดังนั้นเขาจึงเริ่มแผนการหลอกล่อผู้หญิงเหล่านั้นทำให้เธอยอมกลับไปกับเขา ไม่นานนัก ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ารีเบคก้า เธอได้ตามโรเบิร์ตกลับมา คืนหนึ่งในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม รีเบคก้าในวัย ยี่สิบสาม ปี เธอได้ตามโรเบิร์ตกลับมาบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าในคืนนั้น รีเบคก้าต้องเจอกับอะไรบ้าง คนที่รู้จักกับรีเบคก้า รู้เพียงว่าตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครพบเห็นรีเบคก้าอีกเลย ทุกคนคาดเดาว่า บางทีเธออาจจะกลับบ้านไปแล้วก็ได้ ต่อมามีคนโทรแจ้งตำรวจเรื่องการหายตัวไปของรีเบคก้า แต่ทว่าตำรวจไม่มีเบาะแสใดๆเลย เพราะพวกเขาไม่รู้ชื่อจริงของรีเบคก้า และไม่รู้ว่าเธอมาจากไหนด้วย หรือบางทีเธออาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่น และทำอาชีพนี้ต่อไปก็ได้ ในปีเดียวกันนั้น เชอร์รี่วัย สี่สิบสาม ปีก็ได้หายตัวไปเช่นกัน คนที่ทำอาชีพแบบเดียวกับพวกเธอนั้น มีการย้ายที่อยู่ตลอดเวลา และเป็นกลุ่มคนที่มีขนาดใหญ่มาก หากหายไปคนหรือสองคน ก็คงไม่มีใครสังเกตเห็นได้ ในอีสต์แวนคูเวอร์ในขณะนั้น มีคำกล่าวสุดฮิตที่ว่า ในพื้นที่มีฆาตกรโรคจิตอยู่หนึ่งคน เขาจะคอยมองหาหญิงขายบริการโดยเฉพาะ แต่ตำรวจแคนาดากลับไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวนี้ พวกเขากล่าวว่า ผู้สูญหายส่วนใหญ่ย้ายไปอยู่ที่อื่นเพื่อหาเลี้ยงชีพ อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะการใช้ยาต้องห้ามเกินขนาด จึงทำให้เสียชีวิตไปเอง และฆาตกรโรคจิตที่โจษจันกันอยู่นั้นไม่มีอยู่จริง ทุกปีจะมีข่าวการหายสาบสูญของสาวขายบริการเหล่านี้อยู่เป็นประจำ และจะมีคนไปแจ้งความอยู่เสมอ แต่ทว่าสุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมาเลย เมื่อเวลาเดินมาถึงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มีการนำเสนอบทสรุปที่น่ากลัวออกมา ตำรวจค้นพบสาเหตุการหายตัวไปของหญิงสาวขายบริการเหล่านั้น และมีจำนวนมากจนน่าตกใจ หลังจากที่พวกเธอได้หายตัวไป ก็ไม่มีใครพบเห็นพวกเธออีกเลย และครอบครัวของพวกเธอก็เริ่มโทรแจ้งความกับตำรวจ หลังจากที่ตำรวจรวบรวมข้อมูลพบว่า บางคนหายไปหลายสิบปี บางคนก็หายไป สองถึงสาม ปีแล้ว และพวกเธอหายตัวไปได้อย่างไร ใครเป็นคนทำร้ายพวกเธอกันแน่ทำไมเลือกเฉพาะผู้หญิงขายบริการด้วย และสถานที่เกิดเหตุต่างไปอยู่ในอีสต์แวนคูเวอร์ทั้งหมด หรือว่าพวกเธอถูกทำร้ายโดยฆาตกรคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้จะไม่พบเบาะแสใดๆ แต่ตำรวจก็ได้ตั้งทีมสืบสวนเฉพาะขึ้นมา ในสายตาของตำรวจ คนขายบริการเหล่านั้นก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เช่นกัน ตำรวจจึงยังคงเชื่อว่า ผู้สูญหายบางส่วนอาจย้ายถิ่นฐานไปทำธุรกิจที่อื่นแล้ว ดังนั้นทีมสืบสวนจึงถูกยุบหลังจากการสอบสวนมาสองปี ครอบครัวของผู้สูญหายรู้สึกไม่พอใจกับผลลัพธ์นี้ แต่ก็ไม่มีวิธีอื่นใด จึงทำได้เพียงแค่จัดให้มีการเดินไว้อาลัยประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงบุคคลที่สูญหายเหล่านั้น ซึ่งพฤติกรรมนี้สร้างแรงกดดันให้กับตำรวจเป็นอย่างมาก พวกเขาจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างเสียแล้ว พวกเขาเริ่มจับจ้องไปที่กลุ่มหญิงสาวขายบริการเหล่านั้น ดูว่าใครจะเป็นผู้ต้องสงสัย พวกเขาพบชายคนหนึ่ง ชื่อว่ามิคาเอล เขามักจะทำท่าทางที่หยาบคายกับผู้หญิง และมักกวักมือเรียกผู้หญิงขายบริการตามท้องถนน หรือว่าจะเป็นเขา ตำรวจทำการจับกุมตัวเขาเพื่อสอบปากคำ แต่สุดท้ายก็ต้องถูกคัดออกไป จากการสอบสวนพบว่า เขามักจะทำการทุบตีผู้หญิงหลังจากดื่มจนเมาแล้ว